ค่ะสวัสดี FC ยามเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาชมบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชม ฟรีค่าส่งนะคะ ฟรีค่าส่ง ซื้อให้ซื้อ3ต้นขึ้นไปนะคะป้าแมวจัดส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งนะคะ ถ้าซื้อ2ต้นขอค่าส่ง50 บาทจ้ะนี่นะคะ FC ขอค่าส่ง50 บาทนะคะป้าแมวจัดฟรีค่าส่งให้อีกแล้วนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆโอ้โหหลากหลายสายพันธุ์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ มาแต่เช้าเลยเนาะนี่นะคะ พันดาวก็กัดสีมาสวยๆเลยนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้างเนาะค่ะป้าแมวก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ แนะนำป้าแมวมามีแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจากการบำรุงบอน เดี๋ยวป้าแมวจะมาทำให้ดูนะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ FC เนาะเป็นการบำรุงบอน แล้วก็การที่เราเริ่มต้นการ ปลูกบอนทำยังไง แต่ป้าแมวก็ได้ทำให้ FC ไปดูไปแล้วนะคะ ก็ซึ่งทำเหมือนกับป้าแมวที่ทำให้นั่นแหละค่ะ การเพาะบอนที่ขึ้นมาจากครั้งแรกให้ทำอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวป้าแมวเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้านะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ FC นี่นะคะ เบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์นะคะนี่นะคะ Facebook ป้าแมวก็ขึ้นไว้ให้ที่ แผ่นป้ายแผ่นกระดาษแล้วนะคะ ซื้อ2ต้นค่าส่ง50 บาทนะจ๊ะซื้อ2ต้น ป้าแมวขอค่าส่ง50 บาท3ต้นขึ้นไปป้าแมวส่งให้ฟรี10ต้นป้าแมวก็ส่งฟรี20ต้นป้าแมวก็ส่งให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ อ้าวถุงทอง มาอะไรนี่ทุกวันเลยถุงทองนี่ชอบออกหน้ากล้องนะคะ FC นะ เดี๋ยวป้าแมวมา ค่ะป้าแมวก็ขอฝากผ่านทางช่อง YouTube ของป้าแมว เล็กๆนะคะท่านผู้ชมเล็กๆเสียงเป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะคะ ก็ ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านน้ำใจ FC ทุกท่านทั่วทั้งเมืองไทยของเราเลยนะคะท่านผู้ชม หลั่งไหลเป็นสายทานมาหาป้าแมวนะคะ ให้กำลังใจโทรมาบ้างป้าแมวขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วป้าแมวก็ขอฝากกำลังใจเล็กๆของป้าแมวเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่ป้าแมวได้ถือศีล สวดมนต์ภาวนามาทุกวัน นะคะ ทุกวันเลยนะขอให้บุญของป้าแมวเนี่ยส่งไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกท่านให้มีความสุขความเจริญอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องชาวตุรกีนะคะ ชาวตุรกีเนาะที่ประสบ ภัยธรรมชาตินะคะท่านผู้ชมแผ่นดินไหวนะคะ เสียงเล็กๆป้าแมวเสียงนี้ ขอให้บุญป้าแมวเนี่ยครั้งนี้ฝากไปถึง พี่น้องชาวตุรกีทุกท่านเลยนะคะ ทั้งประเทศเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านรอดปลอดภัย ถ้าคนไหนไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะเนาะ ขอให้ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ไปด้วยดีนะคะป้าแมวก็ไม่มีอะไร นอกจากบุญป้าแมวนะคะกำลังใจของป้าแมวนะคะ ส่งไปถึงพี่น้องชาวตุรกีทุกท่านเลยนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพามาแนะนำบอนสีของป้าแมวนะคะ มีอยู่กระถางเดียวค่ะท่านผู้ชมกระถางนี้นะ ลืมชื่อแกป้าแมวก็ปลูกไว้ได้2ต้นนะคะอันนี้เขาจะกัดสีเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะนี่นะ ต้นนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่150 บาทนะจ๊ะอันนี้นะคะ150 บาทจ้ะเอาต้นนี้ก่อนนะ ลืมชื่อทุกครั้งเลยของป้าแมวสวยค่ะป้าแมวมีต้นใหญ่นะ นี่นะคะ FC เขาจะ ด่างเปิดด่างมาแบบนี้นะคะเนี่ยนะสวยๆเลย ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มตู้นี้ก่อนนะคะ FC เริ่มตู้นี้ก่อนเนาะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีต้นนี้ กัดสีแล้วจะสวยมากนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่90 บาทนะคะ90 บาท ดาราลายดาราลายป้าแมวขายให้70 บาทนะคะดาราลายนะดาราลายจะกัดสีออกสวยมากนะคะดาราลายจ้ะ แล้วก็มาด้านนี้ ไก่ทองนะคะไก่ทองนี่นะคะ ในกระถางนี้ป้าแมวขอ100 บาทนะจ๊ะไก่ทองนะ นี่นะคะไก่ทองสวยๆเลยจ้ะ แล้วก็มา หงสุวรรณหงเหินนะคะ50 บาทเนาะ ยักษ์ปักหลั่นของป้าแมวนะคะอยู่ที่150 บาทนะคะเหลืออยู่3กระถางแล้วจ้ะ ชมพูทวีป100 บาทนะคะชมพูทวีป100 บาทจ้ะนี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะชมพูทวีปนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีหนุมานเข้าเฝ้า หนุมานอมพระพาจ้ะ70 บาทนะคะราคา70 บาทจ้ะ ค่ะเดี๋ยวมาดูราคา70 บาทก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้เป็นสาวเมืองสิงห์นะคะ FC อันนี้เป็นสาวเมืองสิงห์นะคะนี่สาวเมืองสิงห์จะกัดสีสวยมากนะคะวันนี้ป้าแมวพามาแบ่งปันอยู่ที่4กระถางนะคะสาวเมืองสิงห์เอาไป70 บาทนะคะกัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะนี่นะคะมีอยู่4กระถางค่ะสาวเมืองสิงห์นะจ๊ะ70 บาทจ้ะ ต่อมามีนำโชคนะคะนำโชคนำโชคเนี่ยเขาจะเป็นบอนป้ายนะคะ FC นำโชคจะเป็นบอนป้ายนะคะนี่นะคะ บอนป้าย นำโชคป้าแมวขายให้ละ80 บาทนะคะนำโชคนะ80 บาทอันนี้เป็นไม้ผ่าหัวนะคะไม่ใช่ไม้เมล็ดนะคะถ้าไม้เมล็ดป้าแมวจะบอกไม้เมล็ดนะจ๊ะ นำโชค80 บาทค่ะมีอยู่4กระถางจ้ะนำโชคค่ะFC ที่ถามหาหนุมานจองถนนเป็นฟอร์มกอนะคะมีวันนี้มีมาแบ่งปันให้อยู่6กระถางนะคะหนุมานจองถนนเป็นฟอร์มกอกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ70 บาทจ้ะหนุมานจองถนนนะคะ70 บาทเป็นฟอร์มกอเลยนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะนี่นะคะยกฟอร์มกอแบบนี้เลยนะ นะคะท่านผู้ชม70 บาทจ้ะ สวยๆนะคะมีอยู่6กระถางนะคะหนุมานจองถนนค่ะกัดสีสวยมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ2ต้นนะคะในกระถาง2ต้นคุ้มมากค่ะบอนหน้านี้ถูกแล้วเก็บไว้เถอะค่ะเก็บไว้เลยค่ะเก็บได้เก็บเลยนะคะบอนถูกหน้านี้นะ70 บาทได้2ต้นถือว่าคุ้มจ้ะ ต่อมาเป็น เสือดำนะคะพญาเสือดำนะคะ FC พญาเสือดำวันนี้ป้าแมวมีมาให้8กระถางนะคะ ป้าแมวขายให้70 บาทนะจ๊ะนี่นะคะฟรีค่าส่งนะคะ3กระถางขึ้นไปจ้ะ พญาเสือดำ70 บาทนะคะท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะพญาเสือดำนะนี่นะคะ70 บาทค่ะ มาด้านนี้เป็นบับเบิ้ลบับเบิ้ลเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะใบเขาจะออกบิดๆนะคะบับเบิ้ลนะนี่นะคะ FC สังเกตดูนะคะ ใบเขาจะออกบิดๆเป็นสีส้มแบบนี้นะคะบับเบิ้ล ราคา70 บาทนะคะ FC นี่นะคะ70 บาท ต่อมาด้านนี้นะคะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจเห็นไหมคะท่านผู้ชม เขาจะคล้ายบับเบิ้ลนะคะนี่นะคะไม่เหมือนกันนะคะนี่ป้าแมวเอาให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่นะคะกัดสีมาแล้วเหมือนกันนะคะนี่ เห็นไหมคะบับเบิ้ล เขาจะเป็นใบบิดใบหยิกนะคะ นี่นะคะ เส้นกระดูกใบก็มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ FC นี่นะคะ เห็นไหมคะนี่เป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะใบเขาจะออกใบเรียวแหลมนะคะใบเรียวแหลมนะแต่บับเบิ้ลเขาจะออกบิดนะคะใบขอบใบเขาจะหยักบิดนะคะนี่นะคะไม่เหมือนกันนะ FC นี่นะคะบับเบิ้ลนะ บับเบิ้ลป้าแมวให้ไป70 บาทองค์หญิงเตือนตาเตือนใจมีอยู่6กระถางนะคะป้าแมวให้ไป100 บาทจ้ะนี่นะคะกระถางละ100 บาท ฟรีค่าส่งนะคะ FC นี่สวยๆเลยนะคะไม่มีเลยนะคะมีแค่นี้ค่ะมีมาแบ่งปันให้ได้แค่นี้จ้ะ มีไก่ตัวงามมาให้1กระถางค่ะในกระถางนี้โอ้โหลูกออกเต็มเลยนะคะลูกออกเต็มเลยแล้วก็มี3ต้นกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเอาไป70 บาทค่ะไก่ตัวงามนะ70 บาท เจ้าจักรพรรดิมีใบก็ติดด่างมาแบบนี้นะคะนี่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะท่านผู้ชมไซส์แม่พันธุ์เลยนะเจ้าจักรพรรดินะคะด่างติดมาสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะเจ้าจักรพรรดิป้าแมวขายให้80 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ80 บาทนะ80 บาทจ้ะ เขามีด่างมาแล้วนะคะไม่ใช่ไม่มีด่างนะคะด่างมาแล้วเนาะนี่นะคะด่าง นะคะเอาไปลุ้นกันนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะ80 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะท่านผู้ชมไซส์แม่พันธุ์เลยนะนี่นะป้าแมวพาชมนะ ค่ะเจ้าจักรพรรดิ80 บาทไซส์สูงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ FC ไม่ต้องกลัวเลยนะคะกัดสีสวยมาแล้วนะคะนี่นะไซส์แม่พันธุ์สามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะจ๊ะเจ้าจักรพรรดิเปลี่ยนกระถางเป็น5 นิ้วได้เลยนะรากเดินทะลุแล้วค่ะค่ะต่อมาด้านนี้ต้นนี้เป็นสีเบญจรงค์นะคะนี่นะคะสีเบญจรงค์อยู่ในตระกูลฮกหลงนะคะ สีเบญจรงค์จะสวยมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์นะแม่ป้าแมวเอามาให้ดูนะคะอันนี้เขาก็กัดสีมาแล้วนะคะสีเบญจรงค์มีมาแบ่งให้4กระถางนะจ๊ะสีเบญจรงค์กระถางละ100 บาทจ้ะกัดสีมาแบบนี้แล้วนะนี่นะคะ ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขานะคะป้าแมวเอามาให้ดูนะ นะคะสีเบญจรงค์100 บาทค่ะต่อมาเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะนี่นะคะเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีต้นนี้100 บาทนะคะมี2ต้นนะในกระถางมี2ต้น100 บาทนะคะนี่นะคะ FC นี่นะ ต่อมาเป็นรวยล้นฟ้าค่ะรวยล้นฟ้านะคะกระดูกขาวนะ100 บาทจ้ะนี่นะคะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ100 บาท เท้าลำไพนะคะเท้าลำไพป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ เท้าลำไพป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยเอาไป ขอ100 บาทค่ะมีต้นเดียวนะมีกระถางเดียวนะคะ FC กระถางเดียวนะ100 บาทนะคะ นี่นะคะส่งฟรีนะคะไม่มีค่าส่งนะป้าแมวเน้นย้ำนะส่งฟรี อ้าวมาถึงศิลาหุ้มทองแล้วจ้า ศิลาหุ้มทองมี ติดด่างนะคะติดด่างเหลืองมาแบบนี้เลยนะนี่นะคะติดด่างเหลืองทุกต้นนะคะ FC ติดหลังด่างเหลืองทุกต้นนะคะ เอาไป90 บาทนะคะ90 บาทเลยมีอยู่ประมาณ6 7กระถางนะคะ7กระถางนะคะศิลาหุ้มทองติดด่างเหลืองมาแบบนี้แล้วนะนี่นะคะด่างเหลืองเลยนะคะ ติดด่างเหลืองมาจ้ะ ค่ะแล้วก็ต่อมาต้นนี้เป็นทิพวารีนะคะทิพวารีจะแผงมาจาก ดารานพรัตน์นะคะทิพวารีนะคะมีมา2กระถางนะคะกระถางละ100 บาทจ้ะนี่นะคะ100 บาท นี่นะคะทิพวารีนะคะ100 บาท ค่ะต่อมาด้านนี้ FC พันดาวกัดสีสวยๆเลยจ้า นี่นะคะพันดาวนี่นะคะกัดสีมาแบบนี้นะคะ อันนี้ต้นมันจะเล็กหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนี่นะคะคุณผู้ชมกระถางละ100 บาทเหมือนกันนะคะพันดาวนะ100 บาทจ้ะนี่นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ100 บาทนะนะคะ100 บาทสีปาดมีมาแบ่งปันอยู่ที่4กระถางนะคะสีปาดเอาไป70 บาทจ้ะนี่นะคะสีปาด มีอยู่4กระถางค่ะ70 บาทค่ะ FC นี่นะคะ อ๋ออันนี้เป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะเอาไป70 บาทจ้ะบัวหิมะจะกัดเป็นสีชมพูสวยมากนะคะบัวหิมะมี2กระถาง อันนี้เป็นมิ่งมงคลค่ะมิ่งมงคลนะคะในกระถางมี2ต้นนะ ราคา70 บาทจ้ะมีอยู่กระถางเดียวนะคะมิ่งมงคล ป้าแมวขอแก้ไขชื่อนะคะ FC ที่ป้าแมวบอกว่าคล้ายกำพุทธนะคะต้นนี้นะที่ FC เคย F ป้าแมวไปแล้วนะคะ FC ไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็นธิดาสวรรค์นะคะนี่นะป้าแมวจำไม่ได้ป้าแมวก็ได้ขอโทษ FC ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะเพราะป้าแมวจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเนาะมันคล้ายกันต้นนี้เป็นธิดาสวรรค์นะคะ FC ธิดาสวรรค์นะคะนี่นะ ที่ป้าแมวได้ส่งไปให้ FC บางท่านแล้วนะคะที่ได้ซื้อป้าแมวไปนะเป็นธิดาสวรรค์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวให้ดูนะ เหลือกระถางเดียวนะคะกระถางนี้นะ70 บาทจ้ะกระถางนี้ FC F ไปแล้วนะป้าแมวก็เลยเอามาให้ดูนะคะนี่นะคะเขากัดมาเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะธิดาสวรรค์นะคะ เหลือกระถางเดียวนะคะ70 บาทนะคะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้ FC ประมาณแค่นี้นะคะป้าแมวก็ขอส่งแรงใจไปหาพี่น้องชาวตุรกีทุกท่านนะคะ ให้ทุกท่านรอดปลอดภัยนะคะ ค่ะขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆวันนี้นะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ